สวัสดีทุกคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับวันนี้นะครับเป็นรายการหวังเจ๊งสตอรี่นะEP 2ละมี EP 2ด้วยครับทุกคนครับก็แขกรับเชิญของเรา EP นี้ก็เป็นคู่แฝดนะครับดาว TikTok สายไลฟ์สดนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าคนส่งของขวัญนี่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า100,000เยอะไปเขาบอกเมื่อกี้เยอะไปโอเคมาเดี๋ยวเรามาเจอเขาดีกว่าทางนี้
อ๋อ
นั่งก็นั่งดีๆอันนี้ก็ทางนี้อันนั้นก็นั่งดีๆนี่เอาตูดมาเงี้ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยโถ่เอ้ยต้องให้บอกตลอดครับทุกคน
บอกอย่างนี้ก็รู้ บอกอย่างนี้ก็รู้แล้ว
โอ้ย
ไม่เคย โอ้ โอเคนะครับผมแล้วแก โอ้หลับอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อน
โอเคแนะนำตัวเลย
ช้าช้าเร็วๆ
สวัสดีครับโน้ตเด้งๆนะครับ
สวัสดีครับผมน็อตเด้งๆนะครับ
หลายคนอาจจะเคยดูใน TikTok ในไลฟ์สดนะ
ครับ
ในไลฟ์สดก็แบบแงบแงบเด้ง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 อย่างเงี้ยประมาณนี้
ไม่ได้เลย
อ้าวทำไงอะ
เวลอันนี้เวลต่ำไปเด้งอย่างนี้
นี่
ดูของจริงดูของ
เด้งเด้งเด้งนี่
แล้วนั้น
อันนี้ก็
แลบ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 
โอเคนะครับก็รายการนี้เคยดูไหม
เคยดู
เป็นรายการยังไง
โห
ยังไงวะ
นี่รายการนี้เป็นรายการที่ EP 10แล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่หน้าตาแบบนี้บ่งบอกไม่ใช่ EP 10น่าจะ EP ที่20
สอง
อ๋อ
2อ๋อ
อันแรกบ่าวอาร์ม
อ๋อ
เราไปดู
สอง
EP ไหนวะ
อ๋อ สอง
2 2 2 2 2 2
รู้อยู่แล้วแต่แกล้ง
อ๋อแกล้งใช่ไหม
แกล้ง
แกล้ง EP 2 ครับทุกคน
แกล้ง โอเค ขอบคุณที่ดูขอบคุณที่ดู
ครับครับดูตลอดครับ
อ่ะก็จะเป็นแบบพูดเรื่องแบบเรื่องราวว่ากว่าจะเป็นดาว
อ่า
TikTok กว่าจะมาเป็นสายไลฟ์สดได้ข่าวว่าไลฟ์สดวันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า50,000
ไม่ใช่5เหมือนกันแต่ไม่ใช่50,000
500,000
500
มาพูดถึงเรื่องราวของเขาคนนี้ครับคนไหนน็อตคนไหนโน้ตนะ
ผมโน้ตครับ
ผมน็อตนะครับผม
โอเคนะครับเริ่มทำ TikTok ได้ไงดีกว่า
ถ้าถามว่าเริ่มทำ TikTok ได้ไงนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องโหลดแอป TikTok มาก่อน พอโหลดปุ๊บ
ใช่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 
สมัคร
สมัคร
ใช่สมัครแล้วก็เลือกรูปเลือกชื่อไปอยากได้รูปไหนอยากได้ชื่อไหน
ตอนแรก
แค่นั้นเลย
นะ
แล้วทำคลิปอ่ะ
ทำคลิปเราง่ายๆครับ จับกล้องมาแล้วก็ถ่ายแล้วก็กดลงแค่นั้นครับ
โอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้ถามไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมาก
แค่นั้นเราก็ คือจุดเริ่มต้น
เฮ้ย
ไอ้บ้าไม่ใช่หมายถึงเรื่องราวกว่าจะได้ทำเป็นแบบดาว TikTok โด่งดังตอนนี้พูดตามคนละ 2 ล้านกว่าเลยนะ
อืม ใช่ครับใช่
รวมกันก็5 ล้านน่ะเล่าดีๆขอดีขอเถอะ
อ่า
ว่าผมจะมีทุกวัน
โอ้ย กว่าผมจะมีทุกวันนี้ได้นะ มันยากมากครับผมทำที่
มันเล่ายากมากนะ
ตอนเราเนี่ย
แก้วมา
ไม่ใช่เล่า
อ๋อ
เรื่องไม่ใช่เล่ากระดกอย่างนี้ไม่ใช่
เออ มาจริงจัง
ยาวแล้ว
เอาจริงอ่ะ
แล้วมา
อีกรอบหนึ่งเนาะ
เริ่มทำได้ไง
มั่ว เริ่มทำได้ไง
เริ่มทำเพราะเราอยากทำ
อ๋อโอเค
ใช่ แค่นั้นเลย
ไม่อยากถามอะไรต่อว่าท่านผู้ชมเอาใครมาว่า EP 2
ก็มันไม่มีอะไรก็คือเราอยาก
มันก็ต้องมีแบบเฮ้ยเห็นคนนู้นทำแล้วมันดีมันดังมันดีไง
ถ้ารู้จักผมนะตอนแรกผมทำคำคม
คำคม
ถ้าใครรู้จักเราสองคนแรกๆนะจะเป็นสายคำคมแคปชั่น พูดให้
เดี๋ยวขึ้นคลิปให้เฮ้ยวันนี้มีไหมคำคม
คำคมเหรอคิดสดเลย
คิดสดเลย ฟังบอกเลยคมอ่ะ นั่นแหละครับทุกคนเหนื่อย
มีประโยชน์ทุกคำครับที่ผมพูดให้ฟัง
ทุกคนก็ไปคิดไต่ตองกันนะเดี๋ยวเราถามคำถามนี้ดีกว่าเป็นคู่แฝดกันเนี่ยโอ้โหหน้าตาแบบเหมือนกันแบบแยกไม่ออกนะท่านผู้ชม เคยทะเลาะต่อยตีกันไหมอ่ะแต่ผมว่าไม่เคยหรอกทุกคนผมว่ายังไงก็ไม่เคยนะเพราะว่าเขาน่าจะรักกันดีนะเฮ้ย
เอามันตบผมอ่ะ
ใจเย็นหาไม่เฉย
โอ้ตบหลายรอบมันหลายรอบแล้วไงไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับ
สักนิดก็ไม่เคย
ไม่เคยครับรักกันรักกันมาก
ๆนะครับคลิปนี้ไม่มีที่อะไรเลย
คลิปนี้ยาวคลิปนี้ยาว
นะครับไปดูของบ่าวอาร์มแบบเครียดมากเลย เครียดมากแบบดราม่าเยอะแยะ
เยอะเลย
มา EP นี้เหมือนคนละขั้วรายการเลยเป็นไงพอทำแบบคำคมแล้วมันดีไหม
ถามว่าดีไหมมันปังมันดี
แล้วทำไมถึงคำคมถึงหายไปแล้วคุณมาไลฟ์สดแทน
เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่ใครพูดดิ
เฮ้ยมันจะแย่งกันพูดทำไมวะ
ขอพูดก่อนเนาะ เริ่มต้นตั้งแต่แรกเนาะ จะเล่าเรื่องราวเป็นมาเลยเนาะ ว่า ผมอะตอนแรกทำคำคม ก็พูดถามว่ายอดดีไหมยอดวิวดีหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลย
ใช่ผมรู้จักเขาก็เพราะว่าคำคมนะรู้จักช่องนี้นะ
คนกดใจก็เยอะเลยเยอะมากๆเลย
เยอะ
แต่ว่ารายได้ไม่ค่อยมี
สปอนเซอร์ไม่จ้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
หลายอย่างหลายอย่างไม่มีเข้ามาเงินไม่ค่อยเข้ามาแต่คลิปอาจจะดังอาจจะปังแต่เราอยากได้รายได้
ใช่
ก็เลยมาเลือกที่จะเปลี่ยนคอนเทนต์
ใช่พูดง่ายมันต้องควบคู่ไป
ใช่ครับ
ยอดวิวเงินตัวเงิน
ถูกต้อง
มันจะได้เลี้ยงชีวิตเราได้
จนมาทำไออะไรนะ
ICP
NPC ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่อีกเพราะว่าอย่าเรียกผมว่า NPC ผมแตกต่างอยากแปลกต้องแตกต่างผมเลยเป็นอะไรนะ
IC แค่
ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่เอาดีๆ I อะไรนะ
ICU
อ๋อ ICU นี่มันห้องฉุกเฉินเปล่า
นั่นแหละ
พร้อมเลย
พร้อมเลยNPC นั่นแหละ
แบบนี้ นั่นแหละ
เจอกระทั่งพูดบ้างดิเอ้ยให้กูพูดคนเดียวเลย
ก็ตั้งแต่มาทำ ICU นะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ รายได้มี คือ
เข้ามาเยอะ
ไม่ ก็ถือว่า ได้เรื่อยๆอะพูดอย่างนี้ก่อนได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆก็ดีครับก็
พูดไม่เก่ง
ประสบความสำเร็จด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอาจจะยัง ไม่ค่อยที่สุดหรอก
พูดไม่ได้
พูดเถอะพูดเถอะพูดเถอะ
พูดไม่ได้
พูดเถอะ
เมื่อกี้ถึงไหนนะ
ถึงไหนนะ
อะไรประสบความสำเร็จอะไร
ก็มาทำ ICU หรือ NPC เนี่ยครับจน ประสบความสำเร็จ นั่นแหละก็
อะไรวะเฮ้ย
EP นี้มัน EP อะไรวะ
โคตรรั่วเลยวะ
เอางี้ถามก่อน เมื่อกี้เห็นพูดถึงรายได้ที่มันดีกว่าแล้ว อยากรู้อ่ะอันนี้พูดได้ไหมพูดได้นะ
ได้ครับได้ไม่ปิดไม่ปิด
วันละเท่าไหร่
วันละเท่าไหร่
ไลฟ์สด ไลฟ์สดกี่ชั่วโมงถามก่อนดีกว่าวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ถ้า
ถ้าตอนแรกๆนะ
อืม
ไลฟ์สดกี่ชั่วโมงตอนแรกๆแล้ว
สองประมาณ6 ชั่วโมงได้ไลฟ์สด
ติดต่อกันหรือว่าแบบแยก
แยกช่วงเช้า2ช่วงบ่าย2แล้วก็ช่วงดึก2 ประมาณนี้
ประมาณนี้ แต่หลังๆมา
อ่า
ก็เป็นช่วงเช้า2แล้วก็เป็นช่วงดึก2 เพราะว่ามันอยู่ตัวแล้ว
ไลฟ์ นะครับแล้วก็ ดึกอีกดึกอีกเลยอ่ะก็เป็นพูดคุยไลฟ์พูดคุย
เป็น ไลฟ์พูดคุยไม่ได้ไลฟ์เป็นคอนเทนต์แล้วเป็นไลฟ์พูดคุยมากกว่า
อืม แล้วทีนี้ทุกคนก็อาจจะแบบ4 ชั่วโมงเนี่ยเราไลฟ์สด4
ต่อวัน
ชั่วโมงอ่ะรวมสองช่วงเป็น4 ชั่วโมงอ่ะเท่าไหร่
เอา
เอาช่วงแรกๆก่อนช่วงแรกๆ
ไม่เอาตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเอาเปอร์เซ็นต์เป็น
อ่ะ
ต่อวันเลยนะ
อืม
ตีทำไมตีเป็นบาทได้ไหม
ขั้นต่ำเลย เอาเป็นขั้นต่ำ
ตีเป็นบาทเลยได้ไหม
เป็นบาทเลย
เป็นบาทเลยนั่นแหละ
ให้คนเขารู้กันเลย
เออ
โอเคก็ขั้นต่ำนะครับก็ แน่นอนครับคือวันละพันเนี่ยได้แน่นอน
อืม
ขั้นต่ำ
อืม
วันละพันนี่คือคนละพันนะ
อืมคนละพัน
เนี่ย ได้แน่นอนนี่คือขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ อืม
ก็เป็นวันละ2,000
ใช่ประมาณนั้นอันนี้คือขั้นต่ำนะ
ใช่ ขั้นสูงเลยไหม
ขั้นสูงอ่ะขั้นสูง
ปกติขั้นต่ำไม่ค่อยได้
อ๋ออยากได้ขั้นสูงเลย
ใช่
แต่เพื่อทุกคนอยากรู้ไงเพื่อจะได้แบบว่าไปเล่นไปทำตามแบ่งปัน
ใช่ เขาเรียกว่าเป็น
กันช่วยกัน
แรงบันดาลใจให้อ่า
สำหรับใครที่ อาจจะบอกว่าไร้สาระแต่คำที่ผมทำเนี่ยสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ย มันไร้สาระแต่มันได้ตังค์ครับ
นี่
ผมบอกแค่นั้นเลยและ
แล้วขั้นสูงบอกได้ยัง
ก็เดี๋ยวสิ
อ๋อจำปูกำลังปู
โอ้ย
เอ้ยกูจะ
ให้ผมได้ปูก่อนดิ
โดนแขกรับเชิญต่อยซะแล้ว
ให้ผม
เชิญเชิญ
มันเริ่มหงุดหงิดแล้วไง
เชิญครับ
น็อต
กว่าจะ
กูหงุดหงิดมึงเนี่ยแม่งพูดไม่รู้เรื่องแล้วมาให้กูพูดเนี่ย
ก่อนเราจะบอกตัวเลขเราก็ต้องปาก่อนใช่ไหมล่ะ
ปูดีนะกูตามมุกทันเนี่ย
เชิญเลย
โอเคก็อาจจะมีคนบอกว่าทำอะไรกันไร้สาระไม่หางานทำดีๆทำอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรู้ไหมที่ผมทำเนี่ย มันดีที่สุดสำหรับผม แล้วผมจะบอกว่ารายได้ต่อวัน คนละ 3,000 ถึงเลย ตอนนี้นะแต่ตอนแรกๆอาจจะเป็นหมื่นอยู่
ก็ อืม
แต่ปัจจุบันนี้คือ
โอ้ยตอนนี้ก็ดีแล้ววันละ
เพราะว่า 3,000 กว่า
หาได้แน่นอนครับ
3,000 กว่าคนละตกคนละใช่ไหม
3,000 กว่าเลย ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอาเฉลี่ยกัน ก็เป็นวันละ6,000 กว่า
6,000
ถูกต้อง
7,000เดือนหนึ่งคิดดูทุกคนลองไปคูณบวกลบคูณหารกันดู
อ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับก็อย่าไปหาว่า
ไอ
ผมสองคนไร้สาระเลย
เออ
จริงๆแล้วผมก็ไร้สาระจริงๆแหละ
เอา ไม่ดีละโอเคแล้ว เคยเห็นคอมเมนต์อยู่แบบพวกบูลลี่พวก NPC อะไรพวกเนี้ย คุณรู้สึกไงกันบ้างแบบมาทำเพื่อปัญญาอ่อนทำท่าทำทางอะไรเงี้ย
รู้สึกเหรอ
อืม
ตอนแรก
รู้สึก
<laughs> เอาจริงๆนะ
รู้สึก
รู้สึกผมตอนนี้คือรู้สึกขำมากกับคอมเมนต์พวกนี้
ดูกัญชามาเลย
คือ
ไม่ใช่
ก็คือ จับกับคอมเมนต์ที่แบบดูถูกเราที่มาว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทำเพื่ออะไรอย่างนู้นอย่างนี้
คือผมสองคนก็ไม่ได้สนใจแล้วนะคือชอบเลยนะชอบไปทางตลกได้ก็ว่าได้เลยอ่ะคือมันติดตลกไปแล้วอ่ะคือเม้นมาอย่างเงี้ยเราก็มองคอมเมนต์มองหน้ากันก็รู้ว่าเออแม่งขำด้วย
อืม เรามีนัด อืม อืม อ่า เออ
นั่นแหละคือ FC ตัวยงของผมเลยนะคนประเภ
ตัวหลักตัวยงเลยเนี่ย
เขามาดูทุกไลฟ์ใช่ไหม
ทเนี่ย
ใช่ดูทุกวันด่าทุกวันบ่นทุกวันก็ไม่ได้ซีเรียส
ใช่
คอมเมนต์มาเลยแต่ขอมาดูไลฟ์สดเราพอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าจะมาบูลลี่หรืออะไรแล้วแต่
ใช่ครับ
จะมาแซะอะไรก็แล้วแต่แต่ขอมาดูไลฟ์สดเราพอใช่ไหมเราก็ได้ยอดดิ
ใช่ ครับ ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
มันก็เปิดการมองเห็นช่องเราเฮ้ยแล้วทีนี้เห็นพูดเลยนะไอเรื่องแบบสารเสพติดคุณได้ไปยุ่งอะไรไหมที่คอมเมนต์อะไรเขาก็ชอบมาหาคุณอ่ะ
อ่า เรื่องนี้เป็นอยากจะบอก หลายรอบแล้ว ก็เคยบอกหลายรอบแหละแต่ว่ามันบางคนมันเข้ามาไม่พร้อมกันไงก็มีคนว่าผมอ่ะกินเหล้าสูบบุหรี่ ยุ่งกับยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะผม
ไม่ยุ่งเลย
ยุ่ง
ยุ่ง
อ้าว
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
หยอกเล่นใช่ไหมล่ะ ไม่ยุ่ง EP ที่แล้วดูบาม
ดู
เครียด
ดูครับ
มาอาม
เฮ้ยผมตอกนู่นตอกนี่
อืม
เครียดดราม่า
อืม
บ่าวอาร์มอ่ะเฮ้ยไหนพูดเรื่องบ่าวอาร์มเป็นไงมีคนทักผิดไหมเหมือนบ่าวอาร์ม แต่ดูเผินๆผมว่าเหมือนนะทรงผมก็คล้ายๆด้วย
เยอะ
เยอะเยอะ
คือ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ คือเข้ามาบอกใช่บ่าวอาร์มไหมบ่าวอาร์มเปล่าเนี่ย
โอ้
คือ
เฮ้ยบ่าวอามตอกสดอะไรเงี้ย
เออ
ว้าวุ่นเลยไอเรามันไม่ใช่บ่าวอาม
เออ
เราก็บอกกี่รอบแล้วว่าเราไม่ใช่บ่าวอาม
เออเราสองคนมันบ่าวโน้ตบ่าวน็อตเข้าใจไหมเนี่ย
เขาสายต่อของเรา
สายเด้ง
ไหนได้ยังไง
เด้งยังไงอ่ะนี่
นี่นะวิธีเด้ง
โว้ยทองเด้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 งเด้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 งเด้เด้เด้ง
ทอง เด้เด้เด้งเด้เด้เด้งเด้เด้เด้ง
ดอกกุหลาบ5 ดอก
โอ้ย
ดอกกุหลาบพระดอก
พร้อมครับพร้อม
คอมครับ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 
มาได้เลยมาได้เลยมาได้อีกเยอะ
พอไม่เอาไม่ต้องโชว์ละ
อ๋อ ก็คือแบบเราจะแบบได้สายแสงแล้วไง
เราสายแสงเจอปิด
แบบ
พอแค่นี้พอคนเขาหาเร็วฝากช่องเลยฝากช่องแล้วรีบกลับไปซะไป
เฮ้ย
ฝากช่องดิ
อัน
ช่อง YouTube มีไหม
นี้คือ ไม่คือไล่อะครับ
ฮะ ใช่เพราะฝากช่องแล้วก็รีบไปเลย
โอเคครับถ้าเกิดอยาก ก็ไปเลยเนาะ งงเลยเนี่ย
เอา
ถ้าเกิดอยาก
ติดตามเราสองคนนะ
ติดตามเราสองคนนะ
มีหลายช่องทางนะ Facebook ก็มี
YouTube
YouTube ก็มีแต่ YouTube เราอาจจะยังไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอน
แต่หลักๆเลย TikTok
TikTok
ไลฟ์สดทุกวัน
ไปกลับ
กับ
เลย
ยังไง
ก็เดินไปดีมายังไงเอ้า
อ้าว ไม่ไปส่งใช่ไหม
ก็ถ่ายเสร็จแล้ว
มาแล้วก็กลับเองเหรอ
ก็คือไปรับแต่ให้ไปกลับ ให้กลับเอง
ใช่เอาใครจะไปส่ง บ้าเหรอ ไปดิ
ไม่น่ามาเนอะรายการนี้ไม่น่าเติบโตอะ
มาก็ไม่ได้สาระครับท่านผู้ชมไปละดูไปละ ไปดิมายืนมองไงลูกไอ้
ไปจริงนะเนี่ย
ไป นั่นแหละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ สองแฝด ให้เดินกลับไปแล้วไม่มีสาระผมบอกเลยว่า EP 3อยากให้ใครมาดีกว่ามา ลองคอมเมนต์มาโอเคขอบคุณที่ดูนะครับใครที่ดูจบนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ